คุณก้าวออกจากประตูหน้าบ้านและเข้าไปในรถ มันมีงานบ้านที่คุณต้องทำให้เสร็จโดยเลี่ยงไม่ได้ และมันก็ไม่น่าสนุกเอาเสียเลย คุณต้องการซื้อของชำนิดหน่อย แค่กระดาษชำระและส้มนิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม คุณก็กลับออกมาจากร้านค้าด้วยของชำทั้งหมด 4 ถุง เป็นงี้ตลอดเลย และตอนนี้ก็แค่ต้องยัดมันเข้าไปในท้ายรถ โอ้ เดี๋ยวนะ มันไม่มีที่เลย มีของเก่ามากมายที่คุณกำลังจะนำไปบริจาค และคุณก็ไม่อยากวางของชำพวกนั้นไว้ที่เบาะหลัง เพราะมันอาจพลิกคว่ำได้ ดังนั้นนี่คือทางออก หาตะขอนิรภัยมา 2-3 อัน จากนั้นดึงพนักพิงศีรษะขึ้นมานิดหน่อย และตอนนี้คุณก็มีที่สำหรับเกี่ยวตะขอแล้ว จากนั้นก็จัดการง้างมันออก และเกี่ยวถุงของชำพวกนั้นซะ perfect โอ้ คุณชอบใช่ไหม ดีมาก และนี่คือเกร็ดความรู้ที่จะทำให้ชีวิตของคุณในฐานะคนขับรถเป็นอะไรที่ง่ายขึ้น เราทุกคนต่างเคยประสบกับวันที่แสนร้อนอบอ้าว วันที่คุณหวังว่าจะได้ถือเครื่องดื่มเย็นๆไว้ในมือ และวันนี้ก็เช่นกัน ที่ร้านค้าคุณได้ซื้อโค้กแบบขวดมา และคุณก็ต้องการที่เปิดขวด แต่ปัญหาเดียวก็คือ คุณไม่มีมันนะสิ ไม่ต้องหงุดหงิดไป คุณเห็นเจ้าเหล็กบนเข็มขัดนิรภัยนั่นไหม นอกจากมันทำให้คุณปลอดภัยแล้ว มันยังมีรูปทรงที่เหมาะสำหรับเป็นที่เปิดขวดด้วย ง่ายใช่ไหมล่ะ และคุณมีกล่องใส่ DVD เก่าๆวางอยู่รอบๆไหม ปัดฝุ่นมันซะ และเตรียมพร้อมที่จะทำฝาครอบเครื่องเสียงรถยนต์ อันแสนน่ารักได้เลย และนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ หยิบกรรไกรมาแล้วตัดขอบมันออก ประเด็นคือต้องทำให้มันแบนเกือบเท่ากระดาษหน้าปก และที่เหลือนั้นก็ง่ายมาก เพียงแค่นำมันเข้าไปในรถ ตัดส่วนเกินออกไปนิดหน่อย และเสียบมันไว้ตรงใต้เครื่องเสียง เพื่อไม่ให้มันหลุดลงมา จากนั้นคุณก็แค่ต้องปิดมัน นอกจากจะดูเรียบร้อยแล้ว มันยังช่วยป้องกันคนไม่ประสงค์ดีได้ด้วย คุณขับรถออกไปข้างนอกแล้ว แต่เกิดลืมวางโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน บ้าจริง บางทีคุณอาจต้องการใช้ GPS หรือบางทีอาจต้องการโทรออก หรือบันทึก vlog ใหม่ๆ เกี่ยวกับการขับรถของคุณเอง ถ้าเช่นนั้น คุณจะต้องทำการดัดแปลงอะไรสักหน่อยแล้วล่ะ เอื้อมมือไปใต้เบาะแล้วหยิบหนังยางออกมา เห็นได้ชัดว่าคุณไม่ได้ใช้มันทำอะไรเลย หาไม่เจอเหรอ งั้นดูที่กล่องใส่ของหน้ารถสิ นั่นไง จากนั้นใช้หนังยาง1หรือ2วงมามัดไว้ที่ช่องแอร์ให้แน่น จากนั้นวางโทรศัพท์ไว้ตรงกลาง หากคุณทำได้อย่างถูกต้อง คุณก็จะมีที่วางโทรศัพท์ DIY ไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน แต่ถ้าคุณทำผิดวิธี เสียใจด้วยนะ หากคุณเพิ่งมีใบขับขี่ หรือเพิ่งซื้อรถยนต์คันใหม่ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณอาจยังไม่คุ้นเคยกับมัน แต่เรามีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้คุณรับรู้ถึงตำแหน่งล้อรถใหม่ของคุณได้ นำขวดพลาสติกวางไว้ที่หน้ารถ จากนั้นก็ขับข้ามมันไปข้างหน้า และถอยหลังสัก 2-3 ครั้ง วิธีนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกได้ว่าล้อรถของคุณอยู่ตรงไหน และด้านหน้ารถของคุณกว้างแค่ไหน โอเค ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองมีหัวทางศิลปะซ่อนอยู่ เพียงแต่คุณกลัวว่าจะไม่มีพรสวรรค์มากพอ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องการคือ คู่หูทางศิลปะที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งก็คือรถของคุณนั่นเอง นำขวดสีเล็กๆ 2-3 ขวดมาวางเรียงกัน เป็นแถวด้านหน้าให้ตรงกับล้อ จากนั้นวางผืนผ้าใบเปล่าไว้ตรงหน้าพวกมัน หรือคุณอาจใช้กระดาษแข็งแผ่นใหญ่ๆ หรือขึงผ้าปูที่นอน หรือกระดาษเปล่าดีๆสักแผ่น แล้วก็ถึงเวลาสนุกแล้ว กลับเข้าไปในรถสตาร์ทเครื่อง แล้วขับทับพวกมันไปเลย หลอดสีพวกนั้นจะสาดสีลงไปบนผืนผ้าใบ และสร้างงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์แบบ abstract ยินดีด้วยคุณได้เป็นศิลปินอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณต้องการขับรถระยะทางไกลๆ ศัตรูตัวฉกาจที่สุดของคุณคงหนีไม่พ้นเปลือกตาตัวเอง พวกมันมักจะคอยปิดลงมาเรื่อยเลยนะสิ ดังนั้นในทริปครั้งต่อไปให้คุณเตรียมที่นอนเป่าลมติดไปด้วย รู้สึกง่วงขึ้นมานิดๆแล้วใช่ไหม เอาล่ะ หาที่ปลอดภัยดีๆสักแห่ง จากนั้นกางที่นอนเป่าลม ลงไปตรงเบาะด้านหลัง แล้วก็งีบหลับซะ แล้วจากนั้นคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่สดชื่น และพร้อมออกเดินทางอีกครั้ง และคุณยังสามารถทิ้งมันไว้แบบนั้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการงีบครั้งต่อไปทุกเมื่อที่คุณต้องการได้ และหากคุณกำลังเดินทางไปกับเพื่อน พวกเขาอาจรู้สึกง่วงนอนในระหว่างการเดินทางไกลเช่นกัน แต่วิธีนี้จะง่ายกว่าเล็กน้อย ให้หาซื้อนวมหุ้มเข็มขัดนิรภัยแบบนุ่มๆมาใส่ไว้ และเพื่อนร่วมทางของคุณก็สามารถเอียงศีรษะไปพิงด้านข้าง และงีบหลับได้ หวังว่าพวกเขาจะไม่กรนเสียงดังนะ กระจกมองข้างของคุณอาจเล็กเกินไป ที่จะทำให้คุณเห็นทุกอย่างบนถนนได้ จุดบอดเหล่านี้อาจกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ และคุณอาจต้องปวดคอกับการเอี้ยวคอไปมองทุกครั้งที่คุณต้องการเปลี่ยนเลน และด้วยกระจก 180 องศาแบบใหม่นี้ คุณจะไม่ต้องหมุนคอเหมือนนกฮูกต่อไป ลองจินตนาการว่าคุณมีคน 4 คนอยู่ในรถ เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆคุณกำลังนอนหลับปุ๋ย อยู่กับนวมเข็มขัดนิรภัยที่คุณติดตั้งไว้ และเพื่อนอีก2คนที่นั่งอยู่เบาะหลัง ก็กำลังง่วนอยู่กับการเล่นเกมในโทรศัพท์ของตัวเองเพื่อแก้เบื่อ ดังนั้นก่อนการเดินทาง คุณอาจเตรียมเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้ ด้วยการชาร์จแท็บเล็ตเพื่อให้พวกเขาสามารถชมภาพยนตร์ หรืออะไรบางอย่างได้ แต่ใครล่ะจะอยากถือแท็บเล็ตค้างไว้แบบนั้นนานเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ง่ายๆ เพียงใช้ที่ยึดแท็บเล็ตแบบพร้อมใช้นี้ คุณจะสามารถแขวนมันไว้กับเบาะนั่งด้านหน้าได้ มันจะเหมือนจอทัชสกรีนที่คุณพบได้ในเครื่องบินรุ่นใหม่เลยล่ะ แล้วมันก็มีภาพยนตร์หลายร้อยเรื่องให้เลือกชมทั้งส่วนตัวและส่วนบุคคล ช่างเป็นเจ้าบ้านที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ และนอกจากนี้ผู้โดยสารเบาะหลังก็สมควรได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นด้วย ให้นำตัวดูดมาติดเพื่อสร้างพื้นที่เก็บของพิเศษขึ้นมา เพื่อนๆของคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องการมัน พวกเขาสามารถใช้มันแขวนผ้าเพื่อบังแสงแดด แขวนถุงขนม พัดลมพกพา มัน perfect มาก แต่อย่าเผลอหมุนกระจกลงมาล่ะ ที่ท้ายรถมีกระเป๋าเสื้อผ้าของคุณกระจัดกระจายอยู่เหมือนภูเขาไฟระเบิด มันยุ่งเหยิงไปหมด และทำไมไม่ปรับปรุงมันด้วยช่องแบ่ง pop-up แบบ DIY เพื่อจัดการให้มันเป็นระเบียบล่ะ คุณสามารถใช้ไม้หรือกล่องกระดาษแข็งที่แข็งแรง โดยจัดแบ่งให้เป็นโซนสำหรับอาหาร โซนเอกสารไร้ประโยชน์ โซนกระเป๋าเดินทาง และโซนสำหรับแผนที่ที่คุณไม่ได้ใช้มา 10 ปี และยังมีอะไรที่ฉันลืมกล่าวถึงอีกหรือเปล่า
แน่ใจแล้วหรอว่ารู้สึกปลอดภัยเวลาที่จอดรถทิ้งไว้ข้ามคืน ไม่ว่าจะในลานจอดรถหรือที่ทำงาน ทุกๆ ปีมีอาชญากรโจรขโมยรถเป็นล้านคันทั่วโลก คิดแล้วก็ราวๆ 800,000 คันต่อปี นี่แค่เฉพาะในสหรัฐอเมริกานะ เชื่อฉันสิ โจรพวกนี้หัวใสขึ้นทุกปี พวกเขารู้แม้กระทั่งวิธีปิดสัญญาณการขโมย รู้ทันกุญแจรถแบบ smart key และโดยเฉลี่ยแล้ว พวกนี้สามารถขับรถคุณแล่นฉิวไปได้ในเวลาไม่ถึง 20 วินาทีด้วยซ้ำ แล้วเราจะทำไงกันดีล่ะ เริ่มด้วยเรื่องพื้นฐานเลย คือเมื่อสัญญาณการขโมยพูดกับคุณ คุณกำลังนั่งอยู่บ้าน แล้วอยู่ดีๆรถก็ร้อง ตีด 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 มาช่วยผมหน่อยครับ รถของคุณกำลังร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณรีบคว้ากุญแจแล้วไปที่หน้าต่าง ไม่เห็นมีใครเลย เพื่อนบ้านเดินเฉียดใกล้รถเกินไปหรือเปล่า หรือว่านกมาเกาะเสาสัญญาณ สมมุติว่าทุกอย่างดูปกติดี แต่จริงๆแล้วมีคนพยายามจะเข้าไปในรถคุณอยู่ล่ะ ระบบการขโมยแบบเก่าจะทำให้โจรตกใจวิ่งหนี ยินดีด้วยค่ะ ตื่นกันทั้งซอย แต่รถของคุณปลอดภัยดี นำหน้าโจรไปหนึ่งก้าวด้วยระบบที่ต้องใช้กุญแจอัจฉริยะ มันทำงานแบบนี้ เมื่อมีคนเข้าไปนั่งในรถคุณแล้ว ฮ่าฮ่า เรียบร้อย ไม่มีใครจับได้ เสียบกุญแจ สตาร์ทรถแล้ว ได้เวลาเผ่น รถก็ออกตัว แต่ไปได้แค่ 3 วินาที แล้วก็ชัดชัดชัดรถคุณหยุดซะงั้น ดูท่าจะเลือกรถผิดคันแล้วเรา โจรคิดแบบนั้น แล้วก็หนีหายไปในความมืด คุณต้องมีกุญแจ2ดอกเพื่อใช้สตาร์ทรถ เป็นกุญแจธรรมดาดอกหนึ่ง และอีกดอกเป็นตัวอ่านไฟฟ้าที่ช่วยยืนยันซ้ำว่าเป็นคุณจริงๆ มันเหมือนกับเวลาที่เราเปิดแอปที่ต้องใช้ความปลอดภัย มันก็จะส่งข้อความรหัสยืนยันมาที่มือถือของเรา ถ้าคุณมีหนึ่งในระบบแบบนี้ แล้วมีคนพยายามจะขโมยรถคุณ รถจะดับตัวเองอัตโนมัติ จำไว้ว่าอย่าเก็บกุญแจ2ดอกนี้ไว้ด้วยกัน ถ้าเก็บไว้ด้วยกันในพวงกุญแจเดียวกันก็หมดประโยชน์สิ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้พยายามบอกทุกคนว่ารถคุณมีระบบป้องกัน แปะสติกเกอร์ไว้บนรถเลยว่ารถคันนี้มีระบบการป้องกันแบบปลอดภัยลับสุดยอด ใช่ มันอาจจะไม่สามารถรับประกันได้เต็มที่ แต่ใครอยากจะเสี่ยงขโมยรถที่อาจมีระบบป้องกันล่ะ ถ้ายังไม่มีเงินพอซื้อระบบกันขโมยพร้อมกุญแจอัจฉริยะ งั้นก็ติดสติกเกอร์แก้ขัดไปก่อน ระบบป้องกันขโมยนั้นทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่คุณเองก็ยังต้องรอบคอบด้วย ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณกำลังรีบและมีประชุมสำคัญ แต่ไปสายแล้ว ไหนจะรถติดชั่วโมงเร่งด่วนอีก จะสายอีกไม่ได้นะเรา ในที่สุดก็ขับมาถึงตึก เข้าไปในลานจอดรถแล้วรีบวิ่งเข้าไปในทันที ว่าแต่ได้เช็คกระจกรถหรือยัง แน่ใจนะว่าปิดอยู่ แล้วประตูล่ะ ถ้าคุณหยุดมองสักหน่อย คุณจะเห็นคนธรรมดาปกติที่ลานจอด อาจจะนั่งในรถหรือเดินไปเดินมาพยายามหาอะไร บอกลารถที่ไม่ได้ล็อกของคุณได้เลย ดีไม่ดีไม่ติดป้ายต้อนรับไปเลยล่ะ และถึงโจรจะไม่ได้เอารถไป แต่อย่าคิดว่าของส่วนตัวในรถคุณจะรอดนะ จำไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ลงจากรถ ให้ตรวจสอบดูอีกทีว่าได้ลืมอะไรไว้ไหม เช่น เอกสาร กระเป๋าเงิน มือถือ ไม่ต้องตื่นตกใจเกินเหตุ ถ้ามันหายไปตอนกลับมา แค่โยนพวกนี้ลงไปในช่องเก็บของแค่นั้นเอง แล้วระมัดระวังให้มากกว่าปกติเวลาจอดรถทิ้งไว้หน้าบ้าน ลองจินตนาการว่าคุณกลับมาบ้านเพื่อทานข้าวเย็น ทิ้งรถไว้แล้วรีบเผ่นเข้าบ้านไปเลย โอ้ย กลิ่นอาหารมันยั่วยวนใจนัก แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่เดินอยู่แถวนั้น คิดแบบเดียวกันเป๊ะกับรถที่ลืมล็อกของคุณ หวานโจรล่ะ และไม่ใช่แค่เฉพาะเวลากลางคืน อย่าลืมล็อกรถเสมอเมื่อถึงบ้าน ถึงจะเป็นในช่วงตอนกลางวันแสกๆก็เถอะ อันถัดไปฉันผิดเต็มๆ อย่าทิ้งกุญแจรถไว้ใกล้ประตูบ้าน ฉันทำผิดมาหลายปีเลย คุณล็อกรถเข้าบ้านแล้วก็โยนกุญแจรถไว้แถวๆโต๊ะใกล้ประตูเข้าบ้านนั่นแหละ แล้วก็วิ่งเข้าครัวไปเลย อ้าว คุณตรวจสอบดูว่ามีคนแปลกๆที่ไม่คุ้นอยู่แถวนั้นตอนที่ขับรถเข้าบ้านบ่อยแค่ไหน ฉันหรอ ไม่เคยเลย มันง่ายมากที่จะมองไม่เห็นคนที่แอบอยู่หลังต้นไม้ หรือคนที่พยายามจะทำเป็นผูกเชือกรองเท้าหรืออะไร เขารอไปสักพัก แอบเข้าไปที่ประตูบ้านแล้วเปิดซะ คุณก็ดันหิวตาลายจนลืมล็อกบ้านอีก โจรก็มองหากุญแจคุณ แล้วมันก็อยู่ตรงนั้นเอง ทำไมคนถึงทิ้งกุญแจพร้อมให้ฉันหยิบตลอดเลยนะ โจรก็คว้าไปแบบเนียนๆ คุณไม่ได้ยินอะไรสักนิด สมมุติว่าคุณวางนาฬิกาข้อมือไว้ที่โต๊ะเล็กๆ นั่นล่ะ ใช่ มันก็จะหายไปกับสายลมด้วยไง กฎคือห้ามวางสิ่งของมีค่าไว้ใกล้ประตูเข้าบ้าน และเข้าบ้านแล้วก็ต้องล็อกทุกครั้ง สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่คุณจะทำได้หรอ คือการเสียบกุญแจรถที่ติดเครื่องอยู่คาไว้แล้วก็ลงรถไปเลย แป๊บเดียวเอง ไปเอากาแฟตอนเช้าหน่อยอ่ะฮะ มันเป็นการปลอดภัยกว่าถ้าคุณจะล็อกรถเอาไว้ตลอด แม้แต่ตอนขับอยู่ก็ตาม คุณขับขับไปแล้วก็จอดติดไฟแดง ทันใดนั้นก็มีคนเปิดประตูฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ชแวบเข้ามาในรถคุณ หรือหนักกว่านั้นก็คือเปิดประตูหลัง คว้ากระเป๋าคุณแล้วก็หายไปกับฝูงชน เวลาที่คุณขับหาที่จอดรถในลานจอดรถกว้างๆ ให้จอดรถในที่ที่มีแสงไฟตลอด อย่าขับไปในบริเวณที่มืดตื้อๆที่สุดของลานจอด แค่เพราะมีที่ว่างให้จอดเยอะ แม้ว่าคุณจะต้องเดินไกลอีกหน่อย แต่รถคุณปลอดภัยแน่ และอย่าคิดว่าโจรจะจ้องแต่รถแพงๆนะ รถราคาไม่แพงก็ถูกขโมยเหมือนกัน พวกโจรจะเอารถไปที่โกดังลึกลับที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ถอดชิ้นส่วนประกอบออก การขายชิ้นส่วนแทนที่จะขายรถทั้งคันนั้นง่ายกว่าเยอะ วิธีเจ๋งๆ อย่างหนึ่งก็คือทำรถให้เป็นเอกลักษณ์ อาจจะทำพ่นลาย airbrush หรืออะไรบ้าๆบอๆบนฝากระโปรงหน้า รถแบบนั้นเห็นชัดที่สุดเลยในกล้องวงจรปิด แถมคนก็จะจำลักษณะได้ด้วย อะไรพวกนี้แหละที่ทำให้โจรไม่กล้าแหยม แต่ยังไงคุณก็ควรติดสัญญาณการขโมยไว้ด้วย ข้อต่อไปนี้อาจจะสุดโต่งไปหน่อย คุณอาจจะจ้างช่างชำนาญการให้ทำหมายเลขพิเศษไว้บนหน้าต่างทุกบานของรถ ถ้าเกิดใครขโมยไปก็ต้องเปลี่ยนหน้าต่างใหม่หมดทุกบานก่อนขายทิ้ง ได้ไม่คุ้มเสีย พวกหัวขโมยเนี่ยเป็นนักแสดงชั้นยอดเลย คุณจะทำไงถ้าเห็นคนขับรถลากมา แถมใส่ชุดเครื่องแบบอะไรสักอย่าง เขาลงจากรถ ตรวจดูรถที่จอดอยู่ ทำเหมือนว่ากรอกแบบฟอร์มอะไรแล้วก็ลากรถไปซะงั้น ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณ ให้ขอเบอร์ของบริษัทลากรถไว้แล้วโทรไปเช็คว่าของจริงหรือเปล่า เคล็ดลับเล็กๆอีกอย่างก็คือจอดรถให้ล้อบิดไปอีกข้างเต็มที่ ทำให้เป็นนิสัย นั่นทำให้รถลากไปได้ลำบาก ประเด็นหลักสำหรับสมัยนี้เลยก็คือกุญแจรถเป็นระบบไฟฟ้าหมด โจรสามารถใช้เครื่องขยายสัญญาณเพื่อขโมยรถคุณจากที่ไกลๆ และขอโทษนะที่ต้องบอกว่าการลอกรหัสกุญแจไฟฟ้าทั้งระบบ
เมื่อคุณเอื้อมมือไปเปิดประตูรถจากด้านใน คุณมักจะเปิดประตูรถด้วยมือที่ใกล้กับที่จับที่สุด วิธีที่ปลอดภัยกว่าคือใช้มืออีกข้างหนึ่ง ไม่ได้ปลอดภัยกว่าสำหรับคุณ แต่สำหรับคนภายนอก เมื่อคุณเอื้อมมือไป มันทำให้ร่างกายช่วงบนหมุนไปด้วย ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน โดยมองข้ามกระจกมองหลังและอีกด้านหนึ่ง ด้วยวิธีนี้คุณจึงมองเห็นนักปั่นจักรยาน หรือผู้สัญจรไปมาที่กำลังเข้าใกล้จากสองทิศทางได้อย่างรวดเร็ว วิธีการเปิดประตูนี้เรียกว่าการเอื้อมแบบดัชใช่ มันมีต้นกำเนิดในประเทศเนเธอร์แลนด์ การปั่นจักรยานเป็นที่นิยมอย่างมากที่นั่น เพราะงั้นพวกเขาจึงคิดค้นวิธีนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อลดอุบัติเหตุจากรถยนต์ ครั้งต่อไปที่คุณเปิดประตูให้คิดแบบชาวดัช แม้ว่าคุณควรนำรถไปเช็คเป็นประจำ แต่ก็มีบางส่วนของเครื่องยนต์ที่มีการออกแบบสีมาให้คุณ การวัดน้ำมันเครื่อง ฝาปิดน้ำมัน น้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก และน้ำล้างกระจก ล้วนมีสีที่แยกจากกันช่วยคุณเห็นสิ่งที่ควรเติมให้รถของคุณได้ง่ายขึ้น เครื่องยนต์ที่เหลือจะไม่มีสีสงวนไว้ให้ช่างของคุณตรวจดู การขับรถทางไกลอาจทำให้เหนื่อยได้ใช่ไหม รถยนต์สมัยใหม่จำนวนมากมีการเตือนให้หยุดพัก เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงสดชื่น และมีสมาธิขณะขับรถ แต่บางรุ่นก็ตรวจจับได้ด้วยว่าคุณกำลังหลับอยู่หรือเปล่า โดยเช็คว่าพวงมาลัยผิดปกติหรือเปล่า พวงมาลัยอาจสั่นอย่างรวดเร็ว หรือเตือนคุณในลักษณะอื่น ในกรณีที่คุณงีบหลับหลังพวงมาลัยกระทันหัน รถยนต์รุ่นใหม่ๆ ยังมีเทคโนโลยีจดจำใบหน้า และเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อยืนยันเพิ่มเติมว่าคุณตื่นเต็มที่หรือเปล่า การใช้น้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อรถใหม่ รถยนต์คันใหญ่อาจไม่ประหยัดน้ำมันเสมอไป ตอนนี้โครงรถถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่เบากว่า เช่นอลูมิเนียมแทนที่จะเป็นเหล็ก โครงอลูมิเนียมมีความแข็งแรงกว่า และต้องใช้พื้นที่น้อยกว่า ทำให้บรรจุน้ำมันได้มากขึ้น พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นยังหมายถึงพื้นที่ที่มากขึ้นสำหรับเทคโนโลยี เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้ดียิ่งขึ้นด้วย มีไอคอนเล็กๆบนหน้าปัดรถสำหรับระบบควบคุมการทรงตัว โดยจะสว่างขึ้นเมื่อยางสูญเสียการยึดเกาะเมื่อขับบนถนนลูกรัง น้ำแข็ง หรือถนนเปียก เมื่อไฟสว่างขึ้นก็แสดงว่าเบรกหนึ่งหรือทั้ง4ล้อได้มีการใช้งาน เพื่อรักษาเสถียรภาพของล้อ เพื่อช่วยให้คุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ลื่นๆ คุณอาจไม่มีระบบควบคุมการทรงตัวรถของคุณ แต่จะมีไฟบนหน้าปัด ซึ่งจะเตือนเมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่เป็นน้ำแข็ง มันจะถูกเปิดใช้งานโดยเซ็นเซอร์ภายนอกเครื่องยนต์ เพื่อให้ระบุได้ว่าอุณหภูมิภายนอกเย็นแค่ไหน เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ขับขี่ตระหนักถึงสภาวะที่เป็นอันตราย ผู้ขับขี่จำนวนมากไม่ค่อยจะเปิดไฟเลี้ยว หรือการส่งสัญญาณบนท้องถนน อาจเป็นเพราะการเปลี่ยนเลนในวินาทีสุดท้าย หรือก็แค่ลืม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหงุดหงิดมาก เพื่อแก้ปัญหานี้ รถยนต์อาจมีไฟแสดงการแซงอัตโนมัติ เพื่อให้มั่นใจว่าแม้แต่คนขับที่ขี้ลืมที่สุดก็ยังให้สัญญาณได้ แต่ให้แน่ใจว่าคุณอ่านคู่มือรถของคุณ ก่อนที่จะคิดเอาเองว่าคุณมีฟีเจอร์นี้อยู่ ฝากระโปรงรถแบบแฮนด์ฟรีจะช่วยคุณยกของได้มากเท่าที่คุณต้องการ ขณะเดินไปที่รถ ฝากระโปรงรถจะเปิดโดยอัตโนมัติ เมื่อสัมผัสได้ถึงอุปกรณ์แฮนด์ฟรีในกระเป๋าของคุณ แต่เก็บไว้ในกระเป๋าให้ดีเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ และต้องติดอยู่ในกระโปรงรถ มันเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คุณคิด แม้จะไม่มีฟีเจอร์แฮนด์ฟรีก็ตาม แต่มีปุ่มเปิดฝากระโปรงรถสำหรับผู้ที่พบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ แม้ว่ารถบางคันจะไม่มีตัวเลือกนี้ก็ตามสำหรับรถยนต์รุ่นเก่า คุณอาจเจอสายไฟที่ต่อเข้ากับบานพับประตูกระโปรงรถ คุณอาจต้องยกพรมขึ้นเพื่อหาสายไฟนี้ แต่เมื่อเจอแล้วให้ดึงไปทางเบาะหลัง มันจะเปิดใช้งานการล็อก และปลดปล่อยคุณจากความอับอาย ตะขอเล็กๆที่ด้านหน้าที่นั่งผู้โดยสาร และพนักพิงศีรษะเป็นฟีเจอร์ที่รอบคอบ ซึ่งได้รับการติดตั้งไว้เพื่อให้แน่ใจว่าคุณแขวนอาหารแบบสั่งกลับบ้านได้ มีตะขอเกี่ยวเพิ่มเติมในท้ายรถ ซึ่งมีไว้สำหรับถุงใส่ของชำของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าข้าวของจะไม่กระจัดกระจาย เมื่อจู่ๆต้องเบรกรถอย่างกระทันหัน ถ้าคุณต้องขับรถในสภาพอากาศที่หนาวเย็น คุณคงรู้ดีถึงความหงุดหงิดที่เจอว่ากระจกหน้ารถถูกน้ำแข็งปกคลุม คุณอาจพบเครื่องขูดน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ในฝาถังน้ำมัน ที่จับในรถของคุณมีประโยชน์มาก เมื่อคุณต้องการที่จับเพิ่ม เมื่อต้องเข้าโค้งแคบๆ จุดประสงค์ดั้งเดิมของพวกมันคือ เพื่อให้บางคนเข้าและออกจากรถได้ง่ายขึ้น มันทำงานเหมือนกับราวจับในห้องน้ำ กระจกมองหลังในรถยนต์ส่วนใหญ่มีแถบอยู่ด้านล่าง มีไว้เปลี่ยนตำแหน่งเพื่อไม่ให้ดวงอาทิตย์เข้าตาในตอนกลางวัน และหลีกเลี่ยงไฟสูงไม่ให้ส่องตาของคุณในตอนกลางคืน รถยนต์รุ่นใหม่ๆ มีกระจกสลัวอัตโนมัติที่ตรวจจับความสว่างของดวงอาทิตย์ จึงไม่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นบนท้องถนน เหนือกระจกมองหลัง คุณอาจพบกระจกอีกอันหนึ่ง และไม่ มันไม่ได้มีไว้สำหรับใช้แต่งหน้าเมื่อรถติด นี่คือกระจกสื่อสาร เพื่อให้แน่ใจว่าคุณมองผู้โดยสารทั้งหมดในรถของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมาของคุณ แย่หน่อยที่กระจกทุกบานตรวจจับรถยนต์ที่วิ่งมาไม่ได้ทั้งหมด จุดบอดของผู้ขับขี่เป็นปัญหาดั้งเดิมมาตั้งแต่มีการประดิษฐ์รถยนต์ แต่ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์แบบใหม่จะตรวจจับว่ารถอยู่ใกล้หรือไม่ ในจุดที่น่ารำคาญนั้น โดยให้สัญญาณบนหน้าปัดของคุณ ลิ้นชักเก็บของหน้ารถและถาดใส่ของไม่ได้เป็นแค่ช่องเดียวสำหรับเก็บข้าวของของคุณ อาจมีพื้นที่ซ่อนได้หลายส่วน ข้างใต้หรือภายในเบาะนั่ง บนพื้นรถหรือแผงด้านข้าง ตอนนี้มีการเพิ่มอุปกรณ์ที่คุณกล้าบอกผมตรงๆไหมว่าคุณไม่เคยใช้โทรศัพท์ขณะขับรถเลย ผมรู้ ผมก็เหมือนกัน แต่เราทั้งคู่รู้ว่านั่นอาจเป็นอันตรายได้ เพื่อช่วยในเรื่องนี้ รถยนต์รุ่นใหม่บางรุ่นจึงมีฟีเจอร์พิเศษที่เรียกว่าจอแสดงผลบนกระจกหน้ารถ ตัวเลือกนี้จะแสดงข้อมูลการขับขี่ที่สำคัญต่อหน้าคุณ เช่นความเร็วและทิศทาง คุณจึงไม่ต้องละสายตาจากถนน มันเหมือนหน้าจอลอยอยู่บนถนนต่อหน้าคุณ วิธีนี้สามารถช่วยให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น และหลีกเลี่ยงการโดนใบสั่งหากขับเร็วเกินไป ไม่ใช่รถทุกคันที่จะทันสมัย ดังนั้นเพื่อให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย คุณต้องเก็บโทรศัพท์ของคุณเอาไว้ โชคดีที่รถยนต์บางคันมีที่พิเศษสำหรับโทรศัพท์ของคุณ ขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับท้องถนน รถยนต์รุ่นปี 2021 รุ่นหนึ่ง มีฟีเจอร์ที่สามารถพับเบาะแถวที่ 2 ลงกับพื้นได้ มันเหมาะสำหรับใส่ของชิ้นใหญ่ แต่เมื่อยกเบาะขึ้นแล้ว พื้นที่เหล่านี้ก็เหมาะสำหรับเก็บของให้พ้นสายตา อย่าลืมตรวจสอบและทำความสะอาดทุกครั้ง เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดของกระจุกกระจิกได้ทุกประเภท เช่นเฟรนช์ฟรายหรือชุดว่ายน้ำเปียกน้ำ ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มมีกลิ่นอย่างแน่นอน อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดไว้ในรถของคุณเผื่อไว้ด้วยนะ คุณเป็นแฟนนิยายวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ผมมีข่าวดีสำหรับคุณละ กลายเป็นว่ารถยนต์บินได้อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และไม่ใช่แค่เพราะพวกมันดูดีเท่านั้น แต่ผู้ผลิตกำลังพัฒนายานพาหนะดังกล่าว ด้วยเหตุผลทางปฏิบัติด้วยเช่นกันสำหรับผู้เริ่มต้น ถนนมาตรฐานของเราจะค่อนข้างคับคั่งเมื่อเวลาผ่านไป เราต้องใช้วิธีการขนส่งอื่นในอนาคต เพื่อให้สามารถรับมือกับยานพาหนะจำนวนมากได้ คุณสามารถค้นหาแนวคิดรถบินได้มากมายทางออนไลน์สำหรับทุกความต้องการ มีอันหนึ่งดูเหมือนโดรนยักษ์และอีกอันหนึ่งดูเหมือนเครื่องบินจิ๋ว การออกแบบที่ง่ายที่สุดคือเอารถมาติดปีก รถยนต์บางคันจะมีสัญญาณเกล็ดหิมะปรากฏบนแผงหน้าปัดเป็นครั้งคราว ในกรณีที่คุณสงสัย มันคือเซ็นเซอร์ และก็ค่อนข้างสำคัญเช่นกัน มันแสดงถึงอุณหภูมิภายนอก มันจะทำงานเมื่อใดก็ตามที่มีการเตือนถนน เนื่องจากอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็อาจมาพร้อมเสียงเตือน หรือข้อความบนแผงหน้าปัด เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าถนนอาจมีน้ำแข็งเกาะ ดังนั้นคุณจึงสามารถปรับความเร็ว หรือเปลี่ยนยางที่เหมาะสมได้หากจำเป็น รถยนต์ในทุกวันนี้ไม่ได้ถูกดัดแปลงให้เหมาะกับฤดูหนาวเท่านั้น แต่มันยังมาพร้อมกับฟีเจอร์เจ๋งๆ ที่จะช่วยในช่วงฤดูร้อนด้วย ผมกำลังพูดถึงที่บังแดดสุดเจ๋ง ลองดูที่รถของคุณเพื่อดูว่ามีฟีเจอร์พิเศษเพิ่มเติมนี้หรือเปล่า เรารู้ว่าเราสามารถบิดมันมาด้านข้าง เพื่อช่วยคนขับแม้ในขณะที่ไม่ได้ขับเข้าหาแสงแดดโดยตรงได้ บางชนิดยังสามารถขยายได้ จึงสามารถให้ร่มเงาแก่พื้นที่ที่กว้างขึ้นได้ หากคุณขยายมันไม่ได้ ก็มีวิธีง่าย ๆ คือ ซื้อที่ขยายที่บังแดด คุณสามารถค้นหาได้ทางออนไลน์ จากนั้นก็นำมันมาติดเข้ากับที่บังแดด หรือหน้าต่างที่มีอยู่ของคุณ เพื่อให้บังแดดและมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตอนนี้รถของคุณอาจมีฟีเจอร์อื่นซ่อนอยู่ โดยทางเทคนิคแล้วมันไม่ได้อยู่ในรถหรอก แต่อยู่ในยาง ทุกวันนี้รถยนต์บางคันมาพร้อมกับยางแบบเติมโฟม พวกมันถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาของยางที่เต็มไปด้วยอากาศมักจะแบน ทำไมนะเหรอ ก็เพราะยางที่เติมโฟมมีประโยชน์หลายอย่างเช่นเดียวกับยางที่เติมลม โดยไม่มีอันตรายจากการรั่วไหล ยางที่เติมลมเป็นประจำบางครั้งอาจสูญเสียลมเมื่อเวลาผ่านไป แม้ว่าจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆก็ตาม ในรถยนต์ส่วนใหญ่ที่มีฟีเจอร์นี้ ยางจะไม่เต็มไปด้วยโฟม หรือลมอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มีทั้งสองอย่างผสมกัน โบนัสของยางสมัยใหม่เหล่านี้คือทำให้รถเงียบขึ้น โดยทั่วไปแล้ว รถยนต์ไฟฟ้าจะส่งเสียงรบกวนน้อยกว่า แต่เนื่องจากโฟมนั่น พวกมันจึงลงเอยด้วยความเงียบ บางคนชอบความจริงที่ว่ามันเงียบ ในขณะที่บางคนชอบเสียงกรีดร้องแบบคลาสสิก หรือเสียงดังก้องของยานพาหนะ แต่แม้แต่คนที่ชอบเสียงเครื่องยนต์ธรรมดา ก็อาจชอบความเงียบของรถรุ่นใหม่เหล่านี้ เพราะมันวิ่งได้เร็วมาก เฮ้ ผมขับแล้วสนุกดี คุณอาจจะสะดุดกับปุ่มที่เรียกว่า AEB ที่ย่อมาจากคำว่าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และเป็นฟีเจอร์ที่ใช้เซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับว่ากำลังจะเกิดการชนกันในเร็วๆนี้หรือไม่ เมื่อเปิดใช้งาน ระบบจะใช้เบรกอัตโนมัติ เพื่อพยายามป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น หรือทำให้รุนแรงน้อยลง AEB มีอยู่ 2 ประเภท ได้แก่ ประเภทแรกที่ใช้งานได้ที่ความเร็วต่ำ และประเภทที่ 2 คือใช้งานได้ทุกความเร็ว หากไม่สามารถหยุดรถได้สนิท ระบบ AEB จะพยายามชะลอรถให้มากที่สุดเพื่อลดแรงกระแทก ปัจจุบันรถยนต์จำนวนมากมีระบบที่สามารถเตือนคุณได้ หากมีคนเดินตัดหน้าคุณ และยังสามารถหยุดรถโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ระบบเหล่านี้ใช้เซ็นเซอร์พิเศษที่สามารถตรวจจับจักรยานและสัตว์ได้ด้วย อย่างไรก็ตาม จากการศึกษาพบว่าระบบเหล่านี้ทำงานได้ไม่ดีเสมอไป โดยเฉพาะในตอนกลางคืน แม้ว่ารถของคุณจะมาพร้อมกับฟีเจอร์เพิ่มเข้ามานี้ แต่สิ่งสำคัญคือต้องใส่ใจตลอดเวลาในขณะขับขี่ และอย่าพึ่งพาระบบเหล่านี้เพียงอย่างเดียว สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าระบบควบคุมรถให้อยู่ในบริเวณกึ่งกลางเลน ช่วยให้คุณอยู่ตรงกลางเลนเมื่อคุณขับรถบนทางหลวง มันไม่สามารถทดแทนการใส่ใจถนนหนทางได้ แต่สามารถช่วยนำทางคุณผ่านทางโค้งที่นุ่มนวลได้ คุณจะยังคงควบคุมรถ และสามารถหมุนพวงมาลัยได้หากต้องการไปในทิศทางอื่น ระบบบางระบบให้ข้อเสนอแนะแก่คุณมากมาย ในขณะที่ระบบอื่นๆ มีความละเอียดมากกว่า ระบบช่วยจัดเลนกลางไม่สามารถรับมือกับการเลี้ยวหักศอกได้ และในรถยนต์ส่วนใหญ่จะไม่ทำงาน หากคุณไม่ได้เปิดระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้ก็คือ หากตรวจพบว่าคุณเอามือออกจากพวงมาลัย ระบบจะเตือนคุณให้กลับสู่ตำแหน่งการขับขี่ที่ถูกต้อง อุบัติเหตุมากมายสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อคุณถอยรถ เช่นการออกจากที่จอดรถในซูเปอร์มาร์เก็ต เซ็นเซอร์ช่วยจอดสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ โดยใช้เรดาร์หรือเสียง เพื่อตรวจจับสิ่งที่คนขับอาจมองไม่เห็นจากตำแหน่งของเขา เซ็นเซอร์เหล่านี้จะส่งเสียงดัง หรือเสียงคำเตือนบนหน้าจอรถ เพื่อให้คนขับรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนั้น เช่นรถคันอื่น หรือคนที่ผ่านไปมา หากคุณกำลังวางแผนเดินทางท่องเที่ยว คุณรู้ดีว่าการปรับตัวให้เข้ากับขีดจำกัดความเร็วต่างๆ ทั่วประเทศนั้นยากเพียงใด การจดจำป้ายจราจร เป็นเทคโนโลยีที่สามารถช่วยได้ ช่วยให้คุณทราบความเร็วที่จำกัดบนถนนที่คุณกำลังขับอยู่ ใช้กล้องถ่ายรูปเพื่อถ่ายภาพป้ายจราจร และแสดงบนหน้าจอในรถของคุณ วิธีนี้จะมีประโยชน์หากมองเห็นป้ายได้ยาก